ข้าวมีอะไรครับ
แกงเห็ดจ้า
แล้วนี่นะครับ
แกงฟักใส่ไก่
โอ้แกงฟักใส่ไก่ด้วยครับอ่ะ
ถุงละยี่สิบจ้า
ครับเอาข้าวเหนียวสองครับอ่ะ
ข้าวเหนียวสองสามสิบบาทจ้า
ครับอ่ะ ขายดีป่ะป่ะ
ขายดีจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับป่ะ ที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
มีลาบมีน้ำตกมีข้าวหมูย่างเอาเอาอะไรดีลูก
เอาน้ำตกเดียวครับป้า
อ้าวได้จ้ะ
ครับผมครับผม
น้ำตกจ้า
ครับผมครับป้าครับ
ก็ต้องทอนนะจ๊ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับป้า ไข่ไว้อีกพี่ เอาเอาว่าไง
ไม่ยังอ่ะ
กินข้าว
เอาตัว
มาด้วยกันด้วยกัน ปั๊บไปไหนมาวะ
เตะบอลมึงไม่ไปวะ
อืม ที่มอนะ
เออคนเยอะจะตาย
ไม่ไหววันนี้ฟิตเนส
อ่ะ
เอากินข้าวเพื่อนไอ้เหี้ย
เอาเดียวเดียวเดียว
กูแม่งค่อนข้างว่าจะอิ่มแล้วอ่ะ
อืมหิวเหมือนกัน มึงจะอิ่มได้ไงกินด้วยกันก่อนดิโอ้โหเหลือยังเยอะเหลือบานเลยเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยกูไม่ไหวจริงๆกูอิ่มจริง
โอ้เขาหามายากไม่กว่าจะได้ข้าวแต่ละจานแต่ละคำเนี่ยอื้อหือ
อืมเป็นพ่อพระจริงมึงอ่ะกูกินข้าวกินข้าวน้อยลงว่ะช่วงนี้
เป็นไรวะ
ไม่รู้อ่ะเอากินเต็มที่เพื่อน กูแม่งค่อนข้างว่าจะอิ่มแล้วอ่ะ
อืมเสียดายมันไม่กินทั้งหมดกินด้วยกันดิ
เออ เอาเลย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 เพื่อน
ข้าวเนี่ยกว่าจะหามาได้แต่ละคำแต่ละเม็ดเนี่ยมันหายากไม่เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงราคาข้าวเดี๋ยวนี้
ทำไมวะ
กลับเดี๋ยวก็จะโอ้ย เดี๋ยวนี้มัน อะไรอะไรมันก็ขึ้นราคาหมดแหละเนี่ยมึงกินคำสองคำแล้วมึงอิ่มเนี่ยคนอื่นเขา ไม่ได้กินเนี่ยมึงคิดยังไงกับเขา
ถุงละห้าบาทไงกูไปซื้อมา
โอ้โห เวลามึงไม่มีกินมึงหิวมึงจะทำยังไงกินเพื่ออยู่เว้ยเพื่อน กินเพื่ออยู่ไม่ได้กินเพื่อโอ้ว่าไม่อร่อยแล้วก็ทิ้งทิ้งไปสงสารคนอื่นที่เขาไม่ได้กินเขาหาเช้ากินค่ำสงสารเขา
คือว่ากูบาปใช่ไหม
มันก็ไม่ได้บาปหรอกว่าแต่ มันก็ นะ
เออ อ่า
แต่มันต้องกินให้หมด
เดี๋ยวต่อไปนี่กูจะกินข้าวให้หมดแล้วกัน
เออ
เฮีย
นี่เวลากินด้วยกันนี่กินด้วยกันเนี่ยอร่อย ไม่ใช่กินนิดเดียวอิ่มเนี่ยกูไปเตะบอลมาเหนื่อยๆโอ้หาอะไรกินอยู่มาเจอนี่มีพลังขึ้นมาเลย
เออเอาไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
แค่นี้เออเอาต่อไปนี้กูจะกินข้าวให้หมดแล้วกัน
เออเออโอเคเอา
โอเคโอเคโอเคเอา
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก ลำบากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ ข้าวเอ๋ยข้าวสุก มีให้กินกันทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะได้ข้าวจากนามาให้เรากิน ชาวนาต้องสิ้นกำลังแทบทั้งปี ต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาว กว่าจะได้ข้าวจากนามาถึงนี่ พวกหนูหนูควรจำไว้ให้ดี ชาวนานี้มีพระคุณแก่เรา มิเบาเอย
จากแรงเป็นรวงเหลืองงามจนขาวผ่องเกิดจากทุ่งรวงทองเกิดจากสองมือใคร รสข้าวหอมกลุ่น หอมเอ่ยละมุนละไม หอมเอ่ยหอมในน้ำใจ ของหมู่ชาวนา หยาดเหงื่อรินหยดลดลงพื้นดิน จนผิวเกรียมโชยกลิ่นทำกินอยู่กลางท้องนา